ออกกำลังกายบ้างปะเนี่ย
ออกกำลังกายบ้างไหมคะเนี่ย
ออกบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เราทำอะไรก็ได้ก่อนจะขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออพี่อ้นจะไม่จับเวลาใช่ไหม
ยังค่ะ
ก็มีเรื่องจะคุยกับน้อง
อุ้ย
เอ่ออันนี้เรื่องจริงๆนะอยากจะคุยเพราะว่าเอ่อพี่อ้นโตในสลัมนะครับ และพี่อ้นก็เกิดมาลำบากมาก
อืม
การที่น้องมีชีวิตแบบนี้พี่อ้นอยากให้น้องมองมันเป็นของขวัญ
โอ้
เพราะว่ามันจะเอาไว้ทดสอบเราให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พี่อ้นชื่นชมน้องมากขอกอดทีหนึ่ง
โอ้
ขออนุญาตคิวนะครับกอดแล้วนะครับ
ค่ะกอดทีหนึ่งมัน มันจะคว้ากอะไรเลย
แน่นไปเหรอ
แน่นมากเลยค่ะ
<laughs> โอเคผมต้องทำอะไรบ้างครับ ปกติพี่อ้นก็
อันดับแรกพี่ต้องกินข้าว
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินข้าว
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
อ่าแล้วก็ร้องเพลง
กินข้าวก่อนแล้วก็ร้องเพลง
แล้วก็เต้นให้คุณผู้ชมดู
แล้วก็เต้นให้คุณผู้ชมดู
เล่นละครให้ดูหน่อยไหมคะ
ได้ได้อยากให้ทำอะไรก็ได้
เออ
เฮ้ย
เอาบทโหดโหดหน่อยพี่
ปวดหัวเดี๋ยวน้องจะรับไหวเหรอ
โอ้อยากเห็นนะ
ไหวค่ะ
บูมมาเล่นบทโหดกับพี่อ้นหน่อยสิเอาบทอันนี้ก่อนบท สมมติว่าถึงเวลาที่จะต้องขอแต่งงานผู้หญิงในไลฟ์แล้วพี่
กดเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังยังนะฮะยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ ผมไม่มีอะไรพูดมากนะครับ ผมว่าความจริงใจของผมผมให้คุณไปหมดแล้ว ก็ ผมพร้อมจะดูแลคุณทั้งชีวิตนะครับ อย่าเชื่อผมก็ได้ แต่ให้ใช้เวลาพิสูจน์ผมแล้วกัน
เออ
ผมอยู่บ้านเจนนี่นะครับตอนนี้
โอ้
ยังไงให้มาหาที่นี่
โอ้
ผมรอคุณอยู่ที่นี่นะครับ
จะทำอะไรครับป่าพี่พูดแบบนี้ป่านนี้ไม่เท่าหนูน้ำน้ำหมากไหลเหมือนแล้ว อ่ะขายอะไรครับพี่
ก็ตัวนี้นะครับเป็นสินค้า